สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มดดำตอบกลับแล้วหลังโดนปารีณาทวงบุญคุณจากกรณีที่นางสาวปารีณา ไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊กปารีณา ไกรคุปต์โดยตอนหนึ่งระบุว่าอยากพูดถึงดาราที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะในเรื่องสาธารณสุขคนแรกที่อยากจะฝากถึงสุดที่รักคือมดดำ คชาภาที่อ่านข่าวตนตั้งคำถามถึงดาราเรื่องการจัดปาร์ตี้ซึ่งตนไม่ได้พูดชื่อเลยว่าหมายถึงใครแต่จะบอกเลยก็ได้ว่าหมายถึงใครหมายถึงน้ำหวานเดอะเฟสที่ไปปาร์ตี้รวมถึงดาราที่ไม่กักตัวหมายถึงแต้วณฐพรที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วไม่กักตัวออกไปซื้อกาแฟตอนนั้นไม่ได้พูดชื่อแต่มดดำออกมาพูดเหมือนร้อนแล้วบอกว่าเขาไม่ได้จัดปาร์ตี้ทั้งที่ไม่ได้พูดถึงเขาแต่มดดำกลับมาร้อนตัวอยากบอกว่าอย่าลืมนะคะว่าตนเป็นคนทำให้เขาแจ้งเกิดขอให้รู้ตัวไว้ด้วยไม่ได้โม้อยากฝากดาราทุกคนว่าการติดเชื้อโควิดในกลุ่มดารานั้นมีไทม์ไลน์ที่ปิดบังบ้างไม่ปิดบังบ้างแต่ต้องรู้อยู่แก่ใจว่าติดมาจากไหนส่วนเรื่องที่ดาราคอเอานั้นไม่ติดอะไรใครอยากแสดงออกก็แสดงออกไปแต่ต้องรับผิดชอบในคำพูดของตัวเองถ้าไปเข้าข่ายหมิ่นประมาทหรือดูถูกเจ้าพนักงานแต่ยอมรับว่านายสนธิยาสวัสดีทำไม่ถูกที่ไปห้ามเขาล่าสุดพิธีกรฝีปากกล้ามดดำ คชาภาได้ออกมาตอบกลับเอปารีณาผ่านทาง ไอ จี Story แบบรัวๆขอบพระคุณนะคะที่ทำให้มดดำแจ้งเกิดมดดำไม่ชอบจัดปาร์ตี้ค่ะแก่แล้วค่ะต่อด้วยก็ยอมรับค่ะว่านางเป็นคนสร้างกระแสให้รายการมีคนดูเยอะขึ้นทำให้คนพูดถึงรายการเยอะขึ้นไม่เคยลืมจ้ะขอบพระคุณนะคะคุณเอเป็น เอฟ ซี คุณเอนะคะและขอบพระคุณคุณเอปารีณาอย่างน้อยคุณก็ยังอยู่ข้างประชาชนออกมาพูดว่าคนที่ให้สอบเรื่องการคอเอาของดาราคนแจ้งเขาทำไม่ถูกต้องแอบชื่นชมและชื่นใจเออีกอย่างแต่ปรากฏการณ์ สี่แสน คนดูไลฟ์สดหลังจากวันนั้นแชร์ก็ยังไม่มีใครทำได้อีกเลยขอบคุณนะคะที่สร้างให้มดดำและรายการแชร์มีวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณค่ะ